วันเพ็ญโดนตีแน่ๆเลยพี่
วันเพ็ญไม่ต้องห่วงหรอกพี่จะคอยเป็นตาให้แต่หนูว่าเป็นตาเดี๋ยวคอยบอกให้
จริงนะ วันนี้นัดกับพี่ไพวันเอาไว้ แต่ว่าพี่ไพวัน
Happy birthday to you นะวันเพ็ญ
นี่พี่ไพวันรู้ได้ยังไงว่าวันนี้วันเกิดของวันเพ็ญ
รับรางวัลด้วย
ใช่ค่ะโอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมผัวมาให้รางวัลทำเป็นจำไม่ได้อีแฟง
บอกอย่ามาให้อย่ามาเปิดตัวเดี๋ยวคืนนี้อด
สุขสันต์วันเกิดนะฉันคงไม่มีมูลค่าอะไรมากมายให้เธอ
อะไรคะ
นอกจาก สิ่งเล็กๆที่มีค่า
อ๋อ อันนี้วันเพ็ญเคยเห็นมันยี่ห้อดีอ๋อ
ดีอ
ดีอ
อ๋อ เหรอ
อ่ะ
แม่คนที่ไหนเนี่ย
พี่ก็เลยเอารักมาฝากแล้วก็ของขวัญมาฝากฉันนะ
ดีอ
ขอบคุณนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วนะพี่ไพวัน สิ่งของมีค่าเนี่ยวันเพ็ญน่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้สนใจหรอกนะแต่ขอให้พี่ไพวันเนี่ยรักวันเพ็ญคนเดียวก็พอ
เอานะ หัวใจของพี่เนี่ยรักวันเพ็ญก็รักคนเดียวนะสิ
อย่านะ
เคยเห็นพี่เจ้าชู้ไหม
เห็นทุกทีเลย ไปที่ไหนก็เห็นทุกที่เลย
หรอ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ
เอาก่อนได้ น้องแฟงรับรางวัลได้ครับ
แฟง น้องแฟงรับรางวัลด้วยอ๋อยุดยก
อ๋อ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณนะครับ
ฮะ
พี
ครับสุขภาพแข็งแร่งครับแม่
เอารักมาฝา
เสียงปรบมือสักนิดครับเป็นกำลัง
ก
ไปด้วย
ใจ
เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสาว
มานี่รับรางวัล ไม่มาหรือยังไงเขาเรียกรับรางวัล
ใช่ฉันเหรอ
ใช่
หัวหน้า
ขอ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
น้องซัน
ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้า ที่เขาบูชา
ขอบคุณนะคะ พี่เอารักมาส่ง ด้วยใจซื่อตรงขอคำมั่นไม่ผันวาจา รักกว่าน้ำดินและฟ้า
หลบ มึงกับกูเขาจะกรี๊ดอย่างนี้ไหมเนี่ย
ชายทั่วทั้งโลกา
จริงหรือเปล่า
ไม่ปรารถนาใคร เกิน
รักหนักอก
ขนาดไหน
จนเก็บเอาไว้ ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ของใจ เก็บความเก้อเขิน ฟังนะเจ้า ที่รักน้องยาวเหลือเกิ
เอ้วันนี้พี่หนุ่มไม่
น
รักแค่ไหนฮะ
มาเหรอ
จะน้องจะเดิน ก็ยังคิดถึง รักไป
สวัสดีพี่หนุ่มพี่เดือนด้วยนะ
รักมาสู่ ใช่
ใคร
ไหมยามลูเราเป็นคู่ คลั่งไคล้สามวัย
อะไรฮะ ทั้งคู่เหรอ
เขา กลุ้ม มือดังเป็นไข้ช่วยรับรักแผลใจ ให้เขารอตายเถิดนา
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
รับรางให้ด้วย
ที่มอบให้
ขอบคุณมากนะคะ
ไอ้เบน
ว่า
เขายิ่งดึกยิ่งเป็นพวง กูยิ่งดึกยิ่งสีตก
ยังไม่พอแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือเลยกูอะ
เดี๋ยวก็ได้ใจเย็นๆสิ
เดี๋ยวเจ๊ออนก็มา
ขอบคุณครับ
เชื่อเบอร์
เมื่อไหร่พวกเราจะเวียน
เสียงแห้งวันนี้เสียงแห้งเขาบอกเสียงแห้ง
แพ้
รักหนักอก มันเก็บเอาไว้ ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ของใจตัดความกล้าขา
ฟัง นะเจ้า
ขอบคุณป้าจำเรียนนะคะ
สันรักน้องยาวเหลือเกิน จะนอน
จะนอนจะเดิน ก็ยังคิดถึง เรื่อยไป
นะฮะ อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
เอาแม็กมาเดี๋ยวแม็กหมด
แม็กหมด
พี่เอารักมาสู่
น่ารัก
ใช่ไหมยามลู เพราะมีคู่ คลั่งไคล้ซ้ำไว้
เอาตังค์ก่อนเพลงช่างมัน
ขอบคุณนะคะ
ฮะ
เอาตังค์ก่อน
เขา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
กลุ้ม มันดังเป็นไข้ ช่วย
เสียงดี
รับรักษาใจ ให้เขา รอตายเถิดนา
น่ารักมาก
music มันๆเลยจ้า
ยังไม่จบ
เต้นด้วยหัวหน้าเต้นด้วย
ไปค่ะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครก็ฝากดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวไม่อยากใกล้ใครใกล้คุณละไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประสงค์จะเข้าไปอยู่เฝ้าหัวใจ
จริงนะ
ไฟลุกอีกแล้วดีปลอดแท้ที่เป็นตอนรับ หากว่าอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในของหัวใจ
เดี๋ยว
ของคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครอยากให้ใครเห็นคุณ
จริงหรือเปล่า ดี
ฉันขอบนบานทั้งมวลเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากของเธอก็จะปิดปากเดี๋ยวมันรับปากหากรักกับใครปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องไม่ได้ใจ
ทำไมนะ
ให้อยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณและจะยิ่งกว่าใคร รักคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
จริงหรือเปล่ารักคุณและยิ่งกว่าใคร นี่วันเพ็ญ
รักก็ใจไงล่ะ เอาไหม
รู้ไหม
ให้ถ่ายภาพสัก5 นาที
ฮะ
ไม่มึงจะกอดทั้งคืนหรือไง
ครับ
เดี๋ยว
ถึงแม้ว่าจะเป็นวันไหนๆยิ่งเป็นวันเกิดนะวันพิเศษของวันเพ็ญน่ะพี่เราอบอุ่นอบอุ่นเหลือเกิน
เป็นไง
น้องซัน
เพราะว่ายังไง
นะ
น้องซัน น้องซันมาทางเป็นครับทางนี้นะครับ
จ๋าอ๋อโอเคโอเค มาฮะ
รับทางนู้นก่อนนะจ๊ะ
มาวันเพ็ญนะ
ฮะ
เฮ้ยมึงดูต้นเท้าด้วย